แต่ที่ผมยืนอยู่หน้าปราสาทพระเทพบิดร นะ รัชกาลที่ 4เป็นคนให้สร้างนะฮะ แล้วก็หล่อรูปรัชกาลที่ 1 2 3แล้วก็เป็นธรรมเนียมไล่มาทีนี้มีสิ่งปลูกสร้างที่สำคัญอีก2องค์สร้างสมัยรัชกาลที่ 5คือเจดีย์ทอง นะ เดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นให้ดูอีกทีอันนี้เป็นเจดีย์ที่เรียกว่าเจดีย์ทรงสุริโยไทย นะแต่ว่ามีความต่างกันตรงที่ว่าเจดีย์สุริโยไทยเนี่ย ย่อมุมด้านละ3ที่ชอบเรียกกันว่ายอมุมไม้12อ่ะ ที่จริงเรียกก็ย่อมุมเฉยๆพอเพราะว่าเจดีย์ทององค์เนี้ย ย่อมุมเข้าไปด้านละ5 5 4 20เดี๋ยวโฮรูปขึ้นให้ดูนะครับ นี่พอมาถึงฉากเมื่อกี้ฉากที่ทศกัณฐ์เสียพิธีเนี่ยเดินออกมาจากพระระเบียงฮะมาดูหอระฆัง หอระฆังเนี่ยเป็นส่วนที่มีเครื่องกระเบื้องสวยมาก เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปจากอีกด้านหนึ่งเพราะว่าด้านนี้แสงไม่สวย ถ้าอีกด้านหนึ่งถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวมาแปะให้ดูครับ ภาพศึกชิงนางครั้งแรกก็คือพาลี มาชิงนางมณโฑไปจากทศกัณฐ์ ภาพตรงนี้มันไม่ใช่ จิตรกรรมฝาผนังปกตินะฮะมันผมเรียกไม่ถูกว่าบริเวณนี้เรียกว่าอะไร แต่มันอยู่ตรงข้ามกับจิตรกรรมฝาผนังห้องที่134นะฮะถ้าเพื่อนๆเดินมาถึงห้อง134เนี่ย ก็คือด้านนอกมันจะตรงนี้ฮะตรงพนมหมาก ของบริเวณก่อนที่จะขึ้นไปภูเขาทองพระมณฑปแล้วก็ปราสาทพระเทพบิดร ด้านนี้ฮะผนังด้านนี้คือมันเป็นผนังเหมือนกันแต่มันไม่ได้เป็นผนังไอ้ตรงบริเวณระเบียงคด คือ อธิบายไม่ถูก เติมวิทย์ก็ไม่ได้มาด้วยวันนี้ เนี่ยมันเป็นบริเวณเนี้ย เนี่ยผมเรียกไม่ถูกเงิน ว่ามันเรียกว่าอะไร มันเป็นผนังที่มันไม่ใช่ผนังของตัวระเบียงอะนะฮะแต่ก็ให้รู้ว่าอันเนี้ยคือศึกชิงนางครั้งแรกอยู่ตรงนี้ ตรงข้ามกับห้องที่134พาลีชิงนางมณโฑไปจากทศกัณฐ์